จะเต็มๆเลย <chuckles> ห้าหก ชั่วโมงวันนี้ วันนี้อีก โอ้ย เยอะนะพี่ แปดชั่วโมงนี่ไม่ใช่นะ เดี๋ยววันนี้จะไลฟ์อีก ยันหว่างนะ พี่ๆคนไหนจะ พี่ๆท่านไหนนะคะ จะยันหว่างบ้างนะคะ หนูไม่ได้อยู่ยันหว่างนะ แต่ว่าหนูจะ เอ่อ ให้โทรศัพท์หนูอยู่ยันหว่างแล้วกัน โอเคไหม <coughs> น่ารักเกินต้าน โอ้ย คุณแม่จันเจ้านะคะ น่ารักเกินต้านเลยพ่อเอกนะคะ อ่า คุณพี่โสภชา <chuckles> โสนานไปนิดนะคะ ต้องขออภัยนะคะ เกือบไม่ลงอ่ะเมื่อกี้ โสภชา พี่โสภชา ขอบคุณค่ะ หัวใจพลังบวกนะคะ แม่แม่ท่านไหน โสภชา วันนี้ไม่กลับบ้านเหรอคะน้องก้อย บ่กลับจ้า สินอนกับพ่อเอก สิไล่ตั้งไล่ไว้ให้พี่ๆแม่ๆเบิ่งพ่อเอกกันจ้า ดีบ่ ดีบ่ ดีบ่จ้า ท่านบ่ดีสิกลับบ้านนะเด้อจ้าเด้อ <chuckles> อ่า หยอกหยอกจ้า หยอกหยอก อืม อย่าพึ่งฟ้าวงอนนี่ อย่าฟ้าวงอนกันนี่ ห่วยฟ้าวงอนเดี๋ยว ทิ่มเลยนะ ทิ่มโทรศัพท์ได้ได้งอนนั่น <chuckles> ให้หยอกเด้ ให้เว้าเด้ เพลงอะไรนะ ให้หยอกเด้ ให้เว้าแย่ อืม คันหยอกบ่ได้นี่สิเก็บกดได้เครียดเด้ ผูกคอตายเด้บัดนี้ <chuckles> ป้าสองทุ่มก็นอนแล้วจ้า ให้กำลังใจกับลูกก้อยกับน้องกับลูกนกนะคะ ขอบคุณค่ะ แม่ขอบคุณนะคะ แม่ปิยชาติ ก็ไม่แน่นะคะ บางทีอาจต้าจะไลฟ์ก็ได้นะคะ ดึกๆนะคะ ไม่แน่นะคะ หรือว่าเราจะมาไลฟ์ดึกๆกันดี หรือว่าเราดึกๆค่อยมาตั้งไลฟ์ดี อ้าว
เดินส่องเขาตลอดเลยอ่ะโอ้โห
ยกให้เป็นแม่ทัพหญิง แห่ง แห่งห้วยแห้งเลย น้องก้อย พี่สมปอง สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
ดูแม่แม่
เออ สวัสดีค่ะ พี่สมปอง ขอบคุณค่ะ แต่จังซี่แหละ คนเนาะ คนจิตใจบ่ดีก็เป็นจังซี่ล่ะ หาอิสงอิสาพี่ อิสาพี่ อืม โอ้ ท้องพระเอกก็ป่องแต่ว่า อิจฉาพี่นะ เห็นมีแม่แม่ เอฟ ซี นั่นน่ะเฝ้านะ พี่รัตดา สวัสดีค่ะ พี่รัตดา ขอบคุณหัวใจพลังบวกบวกนะคะ ท่านพ่อเอก ท่านพ่อเอกยืนนิ่งเลย <laughs> ใช่ไหม แม่แม่ขอฟ้องนะจ๊ะ ขอฟ้องแม่แม่นะจ๊ะ ต้ามันเป็นอิจฉาพี่จ้ะ อิจฉาพี่จ้ะจ๊ะ จ้ามันเป็นเด็กน้อยขี้อิจฉานะจ๊ะ แม่แม่จ๋า อ้าว คือโผล่มาทางผิด <chuckles> อ่า แม่สุภชา หัวเราะ พี่อรุณน้องต้ามาแล้ว น้องต้า เออ ยังไงส่องพ่อเอกไว้ทั้งคืนก็ปลอดภัยกับพ่อเอกชัยด้วยจ้า ค่ะ อ้าว พี่สุภชา ลบอีหยัง เว้าขวัญตามันบ่เมื่อกี้นะ <chuckles> เว้าขวัญตามันบ่ ตามไปเลาะเล่นขี่รถเล่นมา มีหยังดอก พระเอกครับ พี่รัชนี สวัสดีจ้าก้อย สวัสดีค่ะ พี่รัชนี เออ สมน้ำหนา สมน้ำหนา <laughs> เออ โดนพระเอกแล้ว พระเอกบอกต้าล่ำไรว่ะ จะขึ้นก็ขึ้นสักทีเหอะ เออ พิมพ์ผิด อ๋อ โอ้ย เริ่มสีหนาวๆมาแล้ว สีสีหนาวๆมาแล้ว เดี๋ยวถ้าอาบน้ำเราต้องไปใส่เสื้อกันหนาวด้วยนี่ พี่วรรณา ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ พี่วรรณา สวัสดี ขอบคุณสติกเกอร์ด้วยจ้ะเด้อ ท่านพระเอกน่ารักค่ะ พี่รัชนีขอบคุณสติกเกอร์กอดใจมานะ